เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่าคอสชอยู่ไม่ได้ ไม่จริงครับ
อยู่ได้แน่ๆใช่ไหม
คอสชที่อยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งทำชิบหายเท่าไหร่ยิ่งอยู่ได้เท่านั้นเพราะอันนี้มันเป็นโครงการพระราชดำริคือทำให้ประเทศนี้มันชิบหาย
ว่า ไม่ใช่แล้วมั้ง
สมมุตินะผมเคยสมมุติเล่นๆสมมติสมคิดจารีพิทักษ์มันเก่งนะ
อ่า
สมมติมันเก่งมันทำอะไรประเทศดีขึ้นมานะมันอยู่ไม่ได้หรอก เพราะอะไรมันแข่งกันในหลวงอ่ะ มึงไม่รู้ว่าในหลวงเขาเป็นคนมีปมด้อยตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กแล้วพี่ชายเขาเป็นเจ้าเขาไม่ได้เป็นโมโหแล้วปืนยิงพี่เลยใช่ไหม
สงบ
ไม่ต้องแยกแล้ว อย่างคุณนี่เขาไม่จับแล้วเขาเก็บอย่างเดียว
ไม่ผมยังอยู่ในกรอบนี่
ไอ้ที่โดนจับก็เพราะคิดอย่างนี้แหละ
เอาเหรอครับ
คุณจะสู้กับมันนะอย่าให้มันจับ อย่าให้มันรู้ หลบ อย่าไปตามกฎหมาย ถ้าคุณทำตามกฎหมายถ้าเกิดว่าคุณไม่เคารพกฎหมาย
อื
เข้าใจไหมเพราะสิ่งที่มันใช้คุณมันเป็นกฎหมู่
ม
ทุกวันนี้อ้างครับเดี๋ยวจะไปเล่นธรรมทโยอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ตกลงหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมู่เฉพาะประเทศไทยหรือเป็นกฎหมายที่ใช้กัน
วาง คุณเรียกว่ากฎหมู่ก็ไม่ถูกคุณต้องเรียกกฎโทรราช
อุ้ย
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ห้ามหมิ่นประมาทห้ามละเมิดมันต่างกับกฎหมายธรรมดายังไงหมิ่นประมาท กฎหมายหมิ่นประมาทเขาจะยกเว้นโทษเนี่ย คุณมีความผิดแต่ไม่ต้องถูกลงโทษ ยกเว้นโทษในกรณีที่ว่ามันเป็นความจริง
เป็นแพ่งไหม
มันจะเป็นแพ่งมันมันไม่ใช่ไม่มีความผิดเลยถ้าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นความจริง
อ๋อถ้าถ้าพิสูจน์แล้วเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
เป็นความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
มันแปลกครั้งหนึ่งไอ้หนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยคนหนึ่งไปเขียนบอกว่าชวนหลีกภัยพาไอ้ปื้มสุรบถเนี่ยไปเที่ยวเขาดินเป็นการสร้างภาพ โดนชวนหลีกภัยฟ้อง
หมิ่นประมาท
หมิ่นประมาท มีความผิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเออแปลกเว้ยเป็นเรื่องส่วนตัวคุณจะไปวิจารณ์เขาไหมเป็นเรื่องส่วนตัว ไอ้ชวนชนะตรงเนี้ยซึ่งจริงๆชนะแพ้นี่ผมไม่ได้อ้างกฎหมายครับ <laughs> ศาลมันจะตัดสินกันเมื่ออ้างอีกทีศาลไทยนะมันตัดสินไปก่อนแล้วอ้างทีหลัง มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ลักษณะของกษัตริย์เนี่ยอย่างที่คุยไปหลายครั้งว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ กษัตริย์คือตัวอย่างของคนที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ กษัตริย์คือตัวอย่างของคนที่ต้องปกป้องรัฐธรรมนูญ
อืม
เขาให้คุณเป็นจอมทัพเพื่ออะไรเพราะเขาไม่ไว้ใจทหารให้คุณไปสู้กับทหารถ้ามันยึดอำนาจ
กษัตริย์ฮวนคาร์ลอสที่ไม่ เป็นรัฐประหาร
คำว่าจอมทัพเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเชื่อคุณคุณเป็นคนดีไง คุณสืบเชื้อสายดีมีขัตติยะ หมายถึงว่า กษัตริย์ต้องมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีนะ ถ้าเสียสัจจะเสียคำพูดผิดธรรมเนียมกษัตริย์ยอมตายใช่ไหมเขาถึงให้คุณเป็นจอมทัพเพราะคุณเป็นหลักของความถูกต้อง
อืม เพราะเพราะเพราะขนบเขาไว้ว่าแบบนั้นเหรอ
คุณเป็นหลักของความถูกต้องก็ถึงให้คุณเป็นจอมทัพเพราะอะไรครับ
อืม
ให้คุณเป็นจอมทัพถ้าทหารเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่กษัตริย์ไม่เปลี่ยนถึงลูกกษัตริย์มาเป็นมันก็รักษาความถูกเพราะกษัตริย์มันมีทศพิธราชธรรม กษัตริย์เป็นที่เคารพบูชานะกษัตริย์มีหน้าที่ ต่อต้านรัฐประหาร
มันไม่ได้มีบัญญัติเป็นกฎหมายนี่ครับว่ากษัตริย์ต้องหรือเปล่า
พญาพหลเนี่ยตอนคณะราษฎรเนี่ย
ครับ
คณะราษฎรยึดอำนาจแล้วเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่สิบห้าเนี่ย
ที่ครบรอบไปเมื่อวานนะฮะ
เขาก็คุยกันว่า เราจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญไหมว่ากษัตริย์จะต้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญจะต้องรักษาประชาธิปไตยฮะ
อ่าแล้วใครคัดค้าน
ทีนี้ก็ไปถาม เขาบอกมันไม่ดีหรอกเราไปเขียนอย่างนั้นในเมื่อเราเคารพคือมันแปลกตรงที่ว่า ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้านะ คนที่เขียนพรบ ธรรมนูญการปกครองยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าคือในปีดีเขียนอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
ในปีดีเป็นคนเขียนที่อำนาจสูงเป็นของประชาชนเนี่ย แล้วให้กษัตริย์เนี่ยไม่มีอำนาจเลยนะ แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนครับสิบธันวาพระราชทานรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏว่าอยู่ได้ไม่กี่วัน ให้รอเจ็ดมาเซ็นมันวงเล็บว่าชั่วคราวมันคิดว่าเป็นโรงแรมรัฐธรรมนูญวงเล็บชั่วคราวมันเป็นค้างคืนเว้ยชั่วคราว ฮะ แล้วแต่ปีนี้ก็ไปตั้งคนมีแต่พวกเจ้าหมดเลยมโนปกรณ์ก็พวกเจ้าพวกเจ้าหลงจ้งพวกเจ้าหมดเลย ปีดีอยู่คนเดียวอะแล้วก็ยอมเขาทุกอย่างเพราะนั้น รัฐธรรมนูญมันเพี้ยนตั้งแต่สิบธันวาแล้ว
อืม
รัฐธรรมนูญที่ยังพอใช้ได้มีฉบับเดียวครับคือยี่สิบเจ็ดมิถุนาเท่านั้นที่ว่าพอไปได้ แต่ก็ยังไม่ได้อีกรัฐธรรมนูญที่ดีต้องไม่มีกษัตริย์
โอ้
ไม่มีครับถ้ายังมีกษัตริย์รัฐธรรมนูญไม่ได้อย่างน้อยที่สุดต้องไม่มีองคมนตรีองคมนตรีมีตอนไหนครับสองสี่เก้าศูนย์
หมายถึงว่ามีกษัตริย์แต่ว่าคือมีอำนาจใดๆในรัฐธรรมนูญไม่ได้ถูกไหมฮะหรือยังไง
จริงๆอ่ะฉบับแรกที่ในปีดีแกเขียนเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่อยู่ไม่กี่เดือนนะพอสิบธันวามาแล้วโผล่มาแล้วละมุ่งละเมิดมิได้แม่งกลายเป็นเทวดากลับมาอย่างเดิมแล้ว สมัยยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองสี่ห้ากษัตริย์เนี่ย กับรัฐบาลกับสภากับเท่ากันนะ
ฮะ
คุณดูหมิ่นกษัตริย์ดูหมิ่นนายกที่โทษเท่ากันนะเหมือนกันเลย กษัตริย์เป็นหนึ่งในสี่สถาบันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราปฏิวัติได้แป๊บเดียวเอง แต่ก็โอเคครับเพราะพวกกษัตริย์ยังอ่อน คณะราษฎรเขาไม่ได้ผิดนะเพราะว่า
เรื่อง
เขาทำรัชกาลที่เจ็ดอยู่ไม่ได้ต้องลาออก
เรื่องการที่ไม่ได้เอามาตราหนึ่งสองไอ้ตัวเนี้ยออกจากการอภิวัฒน์การปกครองในตอนนั้นเมื่อก่อนมันเป็นมาตราเก้าสิบเนี่ยเป็นความผิดพลาดของคณะราษฎรแล้วที่ไม่เอามาตราที่คุ้มครองกษัตริย์เรื่องหมิ่นประมาทตรงเนี้ยออกไปตั้งแต่ตอนจังหวะนั้นที่ทำได้
คือตอนนั้นกษัตริย์กับตอนนี้ไม่เหมือนกันคือตอนนั้นรัชกาลที่เจ็ดก็ประเภทต่อรองไม่ได้โดนฟ้องอ่ะ
ครับผม
โดนฟ้องโดนยึดวังและจอมพลปเคยยึดนู่นยึดนี่แกยึดของกษัตริย์เกือบหมด ที่จริงจะเอาหมดเลยนะ ในเตียงศิริขันธ์บอกว่าทรัพย์สินมีอยู่สองอย่าง ทรัพย์สินเอกชนกับทรัพย์สินของรัฐ แบ่งไปเลยของกษัตริย์นี่ที่เหลือยึดหมดนะ ในปีดีแกสงสารว่ายังเด็กอายุยังน้อยรัชกาลที่แปดซึ่งก็ไม่ผิดหรอกรัชกาลที่แปดไม่ได้มีพิษสงอะไร แต่มันเริ่มมีพิษสงได้รัชกาลที่แปดโดนรัชกาลที่เก้ายิงตายเนี่ยเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มออกฤทธิ์แล้วมันเริ่มเริ่มเพี้ยนแล้ว คณะราษฎรเขาไม่รู้ ไม่รู้ว่ารัชกาลที่แปดจะโดนน้องมันยิงแล้วเป็นรัชกาลที่เก้าแล้วก็เอาไอ้คดีนี้มาหักหลังมาเล่นงานปีดีใช่ไหม ใครก็จะไปรู้ไงเพราะฉะนั้น เขาก็พยายามอารมณ์อร่วยครับ จะผิดไม่ผิดไม่รู้ แต่เจตนาที่ดีอารมณ์อร่วยอะ อารมณ์อร่วยก็คือยอมยอม มันเหมือนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเขาเจตนาดีคิดว่าเออมันน่าจะยอมกันนะ ประเภทที่เลือกกษัตริย์ที่อ่อนแอที่สุดแล้วนะ คณะราษฎรเก่งที่ผายเลือกกษัตริย์ที่อ่อนแอที่สุดและเอากษัตริย์ที่ไม่รู้ไล่ออกไปครับเขาปล่อยหมดยกเว้นคนนี้ที่เขาไม่ปล่อยนะ
ฮะ
บริพัตรสุขุมพันธ์เขาไม่ปล่อยบอกมึงไปไหนไปเลยมึงออกไปไกลๆไปนู่นอินโดนีเซียไปอยู่นู่นแล้วไม่ต้องกลับ
อ้าวไป
เพราะว่ามันคุมอำนาจมีอยู่คนเดียวที่
อ๋อ
คณะราษฎรคือบริพัตรเพราะเป็นจอมทัพไทยอ่ะ
อ๋อ
แม่งคุมทุกอย่างไงคือคนเดียวคุมทั้งหมด
ก็เลยอยู่ประเทศไทยไม่ได้
ก็เลยอยู่ลำบากคือเขาเก่งขนาดว่ามีข่าวว่า ตอนรัชกาลที่หกใกล้สวรรคตนี่นะรัชกาลที่เจ็ดจะขึ้นนะต้องขออนุญาตจากบริพัตรสุขุมพันธ์เลย
อืม
ว่าเขาให้เป็นถึงได้เป็นเนี่ย
เป็นอะไรกับสุขุมพันธ์บริพัตรมองท่อน้ำตรงนี้
ก็คนละสายกันครับคือ เขามีเมียหลวงแล้วก็มีเมียคนแล้วก็แยกแยกกันมาลำดับลองลองลงมานะ
ฮะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ คณะราษฎรเขาก็ฉลาด วางสนุกไว้หลาย step แล้วปรากฏมา เข้าสนุกตัวเอง เสร็จเอง คือฉลาดจนติดกับดักตัวเองอ่ะ นั่นนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วคือเราก็เอาจุดดีมา
มีมีคำถามลงจากจากทางหน้าแชทบอกนะครับว่าอ่าฝากถามคุณลุงหน่อยค่ะคิดว่าท่านปรีดีคิดยังไงถึงไปตามเอาคนพวกนี้กลับมาเป็นราชวงศ์อีกครั้ง
เท่าที่ผมจำได้จากการอ่านอ่านมานี่นะ
ครับ
ในปีดีเป็นคนเขียนแถลงการคณะราษฎรคนอื่นไม่ไม่ได้รู้เรื่องคนอื่นน่ะประเภทแสบที่สุดและไอ้ฉบับนี้ถูกเก็บห้ามเผยแพร่
ประกาศฉบับที่หนึ่ง
ถ้าเสื้อแดงชุมนุมคุณไปอ่านนปชเขาจะไล่คุณลงจากเวทีนะ
อืม
toxic มากๆไอ้คณะคณะราษฎรกษัตริย์เห็นประชาชนเป็นเดรัจฉานเนี่ยมันหลอกลวงสารพัด ถ้าเห็นแก่ตัวก็คงต้องเปลี่ยนไม่ต้องมีแล้ว
อืมฮะ
ใช่ไหม ดูเดือดมาก เสร็จแล้ววันนั้นเองในปีต้องไปขอโทษนะคือมีแต่คนด่า คือในปีนี้ก็เขียนเองอ่านเองนะตกใจเฮ้ยใครเขียนไม่ฮะเขียนได้ไงวะเนี่ย พูดอย่างนี้ได้ไง คือในปีนี้ก็โดนด่าเละเลยอ่ะ
ฮะ
โดนด่าเละเลยก็ต้องไปขอโทษนะแล้วรัชกาลที่เจ็ดก็มาเออยกโทษให้หยวนหยวนมันแปลกคุณไปยึดอำนาจเสียคุณไปขอพระราชทานอภัยโทษเห็นไหม ใต้พระองค์ที่บาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระเจ้า
มันมีจุดเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจากท่าทีของแถลงการประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งกับเรื่องของการยังให้สถาบันกษัตริย์มีอยู่ในระบอบเนี่ยมันเป็นท่าทีที่ค่อนข้างต่างกัน ในการประณามกษัตริย์แบบในฉบับที่หนึ่งกับเรื่องของอำนาจที่ยังมีอยู่ในยุคถัดมาที่คณะราษฎรยังให้คงคงไว้ซึ่งสถาบันกษัตริย์นะครับ
คือจริงๆอะนะ คณะราษฎรไม่มีกำลังทหารเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่เหรียญทองมันเขียนเนี่ยบางส่วนก็ถูกว่าคณะราษฎรเนี่ยหลอกทหารมาชุมนุม
ฮะ
แทบจะไม่มีกำลังครับ คนวางแผนทรงสุรเดชเป็นอาจารย์สอนจปร ไม่ได้รู้เรื่องอะไรคือ จบช่างอะนะ และแกหัวดีแกวางแผนไว้หลอกมาชุมนุมนะแล้วไม่มีใครรู้คือมาชุมนุมเสร็จแกประกาศยึดอำนาจงงไงนะ
ฮะ
ทหารก็คิดเอ้ยต่างคนต่างคิดว่าเออมึงมายึดกูคือไม่ได้นัดกันมา มาเสร็จแล้วคณะราษฎรไม่ได้มีกำลังอย่างแท้จริงนะครับค่อยๆสร้าง เพราะฉะนั้น คณะราษฎรเขาทำแล้วเขาก็พยายาม สร้างทุกอย่างเขาทำเป็นสามระยะระยะแรกคือว่าเขาคุมทุกอย่าง ระยะหกเดือนนะนะมีคล้ายๆว่ามีรัฐบาลเขาเรียกกรรมการคณะราษฎร
ฮะ
แล้วต่อมาก็ให้เลือกครึ่งหนึ่งแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง
คือให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดว่าอย่างนั้นที่ยังคงไว้ให้มีสถาบันกษัตริย์ไม่เอาลบออกไปนะ
คุณ คุณคิดดูขนาดคนแค่เจ็ดคนเรียนหนังสืออยู่นะอยู่ฝรั่งเศสมาชุมนุมกันเรื่องยึดอำนาจประเทศนะ
ครับ
แล้วกลับมาเนี่ยประชุมกันไปประชุมกันมามีคนไม่กี่คนยึดอำนาจที่ได้คุณว่ามันเก่งหรือมันกระจอก เก่งไหมยึดอำนาจได้เก่งไหม
ผมว่าเป็นเพราะการสื่อสารยังไม่ดีถ้าถ้าอินเทอร์เน็ตมีสมัยนั้นก็คงคณะราษฎรคงยังพลาดด้วยนั้นเลย
คือคุณต้องมองว่านะ ทรัพยากรที่เขามีมีน้อยมากนะกำลังจริงอาจจะ
ฮะแต่ใช้คุ้มมาก
พยาอะไรก็ไม่รู้อย่างที่คุมทหารปืนใหญ่มีไม่กี่คน แล้วจริงๆอะนะเขาตั้งตัวไม่ทันครับ เบอร์หนึ่งคือบริวัติสุขุมพันธ์นี่ยังนุ่งกางเกงแพรอยู่เลยบอกขอไปเปลี่ยนมาไม่ได้ไม่ได้ คือจะลงเรือหนีแล้วนะหลังบ้านที่นี่ไอเรือตอร์ปิโดมันจอดอยู่แล้วมันยิงล่มอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ครับ
เออจะหนี
มีเรือดำน้ำเข้ามาแล้วใช่ไหม
นุ่งกางเกงแพรเนี่ย บอกเอ้ยเดี๋ยวขอฉันไปเปลี่ยนแล้วยังไปด่าอีกนะ ไอ้ภมรมนตรีเนี่ยนะเออ พ่อยุรนันท์เนี่ย ด่าไม่คิดว่าเธอจะเป็นงี้และไอ้คณะราษฎรเวลาเข้าไปนี่นะเขาเรียกไอ้กบฏเนี่ย
อืม
อ๋อ
พวกเจ้าเรียกคณะเราเรียกกบฏมันพูดไปเปยพวกนี้พวกกบฏก่อนบ้านกูไอ้เหรียญทองเรียกกบฏเลยไอ้เหรียญทองกวงโบเอ้ยไม่ใช่เหรียญทองแน่นหนาเนี่ยนะ
อ่า <laughs>
มันยังเรียกกบฏเลย เพราะฉะนั้นราชวงศ์จักรีเขาไม่ยอมรับสองสี่เจ็ดห้าครับ คุณไม่ต้องไปฟ้องร้องราชวงศ์จักรีเขาไม่ยอมรับไม่ยอมรับไม่ใช่อย่างเดียวนะเขาเทิดทูนด้วย
ไม่ใช่ยอมรับในช่วงที่อยู่ภายใต้การดูแลของจำปีดีพนมยงค์เหรอครับ
ตอนนั้นรัชกาลที่แปดเนี่ย กษัตริย์แทบจะไม่มีคืออยู่ต่างประเทศ
ฮะ
มีผู้บริการแทนพระองค์ซึ่งไปมาในปีดีแกตอนหลังแกเป็นอยู่คนเดียว แกเป็นอยู่คนเดียวนะแกในปีดีแกคือกษัตริย์นะ
ในยุคนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทน
เออ
ฮะ
ราชการคือว่าทุกอย่างแกเซ็นชื่อหมดอะไรหมด
ฮะ
แกนั่งรถเนี่ยนะแกนั่งรถคือรถเจ้าติดธงเนี่ยติดธงตาคุดนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีสวรรคตบอกว่าในปีดีเอารถไปนั่งในปีดีเป็นกษัตริย์นะมึงนานๆมาทีมจะนั่งอะไร สังวานจะไปนั่งนั่งไปไหนจะไปแลกที่ไหนแต่
อ๋อ
จะใช้ปีดีสูงกว่านะปีดีผู้ราชการจริงไหม มึงจะนั่งรถมึงจะแลกไปไหนจะไปซื้ออะไรฮะ
ฮะ
จะไปซื้อแป้งที่ไหน เออมันเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นปีดีลักษณะเขาเป็นผู้ราชการแทนพระองค์ครับ เขาให้มีกษัตริย์เขาสู้เพื่อกษัตริย์ปีดีล้มล้างกษัตริย์ไอ้ปีดีเนี่ยโดนด่าสุดเพราะว่าเอากษัตริย์ ใช่ไหมปีดีถูกด่าว่ากษัตริย์ถามว่าผิดไหม มันจริงๆมันก็ทำได้เท่านั้นน่ะแหละ
ฮะ
เพราะเขากลัวนองเลือดครับเขากลัวมันจะมีเรื่องจะลบลาฆ่าฟันเออยอมยอมกันไป แล้วในปีดีขนาดว่าพวกกษัตริย์เขาก็รู้หมดนะ ไอ้เสนีปราโมทเป็นทูตสหรัฐใช่ไหมไปคุยกับท่านชินสุภสวัสดิ์บอกว่าเออ เรามาร่วมมือกันนะเป็นเสรีไทยต่อต้านญี่ปุ่นถ้าชนะนะฉันสัญญาจะปล่อยหมด พอรบชนะปุ๊บเดี๋ยวก็เกรงใจให้ในควงเป็นแล้วก็บอกให้คนไปจัดการปล่อยหมดเลยคืนยศคืนอะไรให้หมดเลย มันก็นิรโทษสุดซอยปีดีให้หมดเลยนะใครเขาก็ทำงั้นเพราะว่าเขาถือว่าตกลงงั้น
เออ
คือเขาถือว่าคนมันเปลี่ยนได้ แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่า เจ้ายังแค้นไม่เลิกเขาจะแก้แค้นทางรัชกาลที่เจ็ด
ครับ
สิ่งที่เขาแก้แค้นดีสุดก็คือเขาเชิดชูรัชกาลที่เจ็ดให้เป็นผู้ราชการรัฐธรรมนูญแล้วรัฐสภาก็มีอนุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ด มีสถาบันพระปกเกล้า
อืม ทั้งทั้งที่อ่ารัฐธรรมนูญนี่คือเปลี่ยนเนื้อหาจากเดิมที่ปีดีเคยเขียนมาตอนยี่
เออผมเปรียบเทียบแล้วกันเดี๋ยวอย่าหาว่าผมแซวนะ
ยี่สิบ อ่าครับครับ
สถาบันพระปกเกล้ากับสถาบันปรีดีคุณว่าใครใหญ่กว่ากัน <laughs> เอางี้
ถ้าได้งบรัฐเยอะกว่าก็ต้องสถาบันพระปกเกล้า
ก็ก้าวใหญ่ผมเป็นร้อยเท่าสถาบันปรีดีอยู่ซอยทองหล่อมันทำอะไร จัดอะไรแสดงรูปปั้นอะไรภาพเพิ่มอภิปรายบางงแงมสถาบันพระปกเกล้านี่ใครเป็นผู้อำนวยการครับ
อืม
บวรศักดิ์วันโน
อืม
สถาบันปรีดีใครผู้อำนวยการไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่มีหนวดหนวดแล้วไปถ่ายรูปโชว์กล้ามชื่ออะไรวะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ไปแซวเขาไปหมดเลยแล้วคุณก็
อ้าวเขาถ่ายจริงอะชื่ออะไรนะเออ อะไรยอดบางตรงบางเตยนะผมก็รู้
<laughs>
<laughs>
จักนะ
อ๋
ศรีสวัสดิ์
เออ
อ
ศรีสวัสดิ์
มันคนละเรื่องคุณอะไรยอดบางเตยกับคุณไอ้บัวสุวรรณใครไอ้นั่นกว่ากันใช่ป่ะ
ครับ
เอออันศาสตราจารย์ด้วยเออ
ครับคุณลุงฮะเราย้อนมาข่าวสองสามวันมาเนี่ยมีข่าวว่ามีการขายเคมบิสกี้
อ่า
หมื่นกว่าล้านหมื่นสี่พันล้านมั้ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของหุ้นเครือเคมเปนสกี้
มันเกิดอะไรขึ้นนะนี่
ให้กับนายกบาเรน
นี่คือการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเตรียมการกันนั้นหรือ หรืออะไรฮะคุณลุงมองเป็นยังไงฮะ
เราเราต้องมอง เราต้องมองโลกในแง่ดีอย่าไปมองอย่างนั้น
เหรอ
คือจริงๆนะธุรกิจก็เหมือนทักษิณนั่นแหละคือพอมีกำไรก็ขายทิ้ง
อ๋อ
บริหารดูแลไม่ทั่วถึงแล้วที่จริงนะ
ไม่ใช่เปลี่ยนหลงจูเหรอ
กับเรื่อง อ่าเงินคงคลังของประเทศร่อยหรออะไรพวกนี้ใช่ไหม
มันไม่ได้เงินคงคลังประเทศหรอกเพราะว่า ประเทศยิ่งชิบหายเขาก็ยิ่งสบายใจ
อ้าว
คุณต้องเข้าใจว่ากษัตริย์มันอยู่ข้างบน มันจะอยู่ได้ต่อเมื่อข้างล่างอ่อนแอถ้าข้างล่างเข้มแข็งมันลุกขึ้นไปกระทืบข้างบนได้ อะอย่าไปมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคนจะไม่มีหรอกเขามองว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น
ฮะ
จะชวนช่วยไม่ไม่ไม่ค่าเทอมลูกยังอันนั้นเลยฮะเสื้อผ้ากางเกงลูกคือแบบเรียนยังไม่มี
อย่างนี้ครับ กรณีการขายทรัพย์สินครั้งนี้ซึ่งจะได้ประมาณเกือบเกือบสามหมื่นล้านเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคมเปญสกี้ที่สำนักงานทรัพย์สินถืออยู่เนี่ยมีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าตามระเบียบกฎหมายเนี่ยการขายหุ้นเช่นนี้ก็จะต้องมีใครอนุญาตหรือไม่นะครับซึ่งทางอาจารย์สมศักดิ์แกก็ไปตรวจค้นตัวบทของกฎหมายบอกว่าพรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์เนี่ยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับตามมาตราเจ็ดของกฎหมายทรัพย์สินการซื้อขายเนี่ยจะต้องได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถามว่าตอนนี้มีการพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากอาการป่วยที่สำนักพระราชวังแถลงมันไม่เมคเซนส์กันหรือเปล่า
อย่างนี้นะครับ เวลาคุณไปจดทะเบียนบริษัทมันจะมีกรรมการผู้มีอำนาจมีกรรมการผู้จัดการคือ
ครับ
number one เนี่ย แล้วก็กำหนดมาเลยว่าบริษัทนี้นะ การเบิกจ่ายจะใช้ใครลงนามสองคนกี่คนหรือคนเดียวแล้วก็มีตาประทับบริษัทเท่านั้น
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับในหลวงนะ เพราะฉะนั้นจะตั้งใครมันอยู่ที่การจัดตั้งบริษัทไม่ผู้จัดการของทรัพย์สินคือจิยุอิสลามกุลเขาดูแลอยู่ ไอ้คนเซ็นเช็คยิงกับบางครั้งกับจิรายุเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่ไปอ่านในตัวบทไม่ใช่ ไอ้ตรงนั้นแต่เขามอบหมายเขาไม่ได้ดูคุณคิดว่าคุณทักษิณก็จะเซ็นเช็คทุกใบคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้เซ็น
อืม
เขามีคนดูแลมีมือโปรครับและการขายอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ดูตามกระแส
ถ้าถ้ามองในมุมว่าสถาบันก็คือนักธุรกิจกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็คือ
คือสถาบันเนี่ยมันเป็นทุนมันเป็นทุนแต่ลักษณะความคิดมันเป็นแบบศักดินามันผูกขาดอำนาจรัฐ
ทำธุรกิจแบบถูกต้องแล้วถูกไหมฮะ
สถาบันในคูโบต้งคูโบต้ามันก็เป็นทุนนะ แบตเตอรี่อะไรสารพัดแม้แต่คุณกินพิซซ่งพิซซ่าสเวนเซ่นก็สถาบันทั้งนั้นนั่นแหละเขาถือหุ้นอยู่เพราะนั้น
ครับ ครับ
เขาไม่ใช่ว่าไปแลกนาขวัญแล้วอยู่กับควายไปเสี่ยงทายไม่ใช่นะครับ
อีกอีกฉากเขาก็เขาก็มีเรื่องการลงทุนที่เป็น
เขาทำเปโตรเคมปูนซีเมนต์ก็ทำน้อยลงเขามากำไรเรื่องเปโตรเคมเรื่องพลังงานเรื่องอะไรของเขาที่มันเขาเรียกเปโตรเคมนะ เขาก็มีพัฒนาการของเขาเขาก็มีอินโนเวชัน
แต่เขาได้เปรียบเพราะเขาใช้อำนาจและกดทุนอื่นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เขาไม่ได้กดหรอกทุนอื่นมามาขอเขาเลย
อ้าว
เพราะว่าเขาเป็นทุนศักดิ์สิทธิ์
เขามีอำนาจเหนือรัฐไงคุณลุง
แล้วใครจะไปคุณสังเกตง่ายๆสองห้าสี่ศูนย์เจ๊งกันหมดเลยนะไอ้ปูนซีเมนต์ประชัยบอกว่าทำไมกูเจ๊งและปูนตาช้างตาเสือไม่เจ๊งและปูนซีเมนต์ ที พี ไอ มันเก่งกว่าตั้งเยอะ มันบริหารเร็วกว่ามันรวดเร็วมันไอ้รถที่มันวิ่งวิ่งแล้วมันก็มีผสมปูนในตัวเนี่ย
อ๋อ
ที พี ไอ เป็นคนทำคนแรกนะ
ครับ
อืม
แล้วก็เก่งมากไอ้ประชัยมันจบวิศวะเก่งมากๆเลยแต่มันโง่เรื่องการเมือง นะมันไปตั้งไอ้เก้าสิบสองจุดสองห้าอะไรให้อัญชลีล้มทักษิณเนี่ย
ผมก็ไปว่าเขาอีก
มันก็เข้าใจผิดว่าทักษิณไม่ช่วยมัน
ไม่
ที่จริง เจ้าเนี่ยเจ๊งหนักกว่าเขานะแต่เจ้าไม่เจ๊ง
ครับ อื
ถือหุ้นเดิมคนอื่นโดนยึดหุ้นหมดนะ
ม
คนอื่นถูกแปลเป็นบริษัทอื่นล้มละลายพูดง่ายๆ
คือผูกไว้กับรัฐเป็นทุนที่ผูกไว้กับรัฐเจ๊งไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เขาอ้างว่า ถ้าคุณทำให้สำนักงานทรัพย์สินเจ๊งนะคุณเข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
เอา
อ้าว
เจ๊งไม่ได้
เอา
เหรอ
เออคุณไปตรวจสอบก็ยังผิดเลยเจ๊งไม่ได้แล้วคือทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ
บางทีเขาเอารัฐบาลมาอุ้มเนี่ย รัฐบาลออกพันธบัตรสิบปีเสียดอกเบี้ยปีละ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สี่บาทสลึงปีหนึ่งนะสมัยนู้นน่ะ สิบปีออกพันธบัตรขึ้นมาเป็นหมื่นล้านเนี่ยเอาไปอุดไทยพาณิชย์อุดพวกเนี้ยนะ
ครับ
บางทีก็เอาที่ดินไปแลกหุ้นเออแปลกเอาที่ดินไปแลกหุ้นของปตทนะสามสิบห้าบาท
เออ
ฮะ
แล้วแลกแบบแปลกมากนะเอาที่ดินไปแลก ซึ่งไม่มีที่ไหนครับที่ซื้อหุ้นเอาที่ดิน แล้วแปลกตรงที่ว่าฟิกราคาสามสิบห้าถ้าหุ้นลงคิดลงถ้าหุ้นขึ้นคิดเท่าเดิม มันมีอย่างนี้เว้ย
<laughs>
เพราะอะไรเพราะว่าเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินน่ะ ขอโทษนะครับอันนี้คุณจำไว้เลยนะ เพื่อตอบแทนคุณพระเจ้าแผ่นดินทำเหี้ยอะไรก็ได้ ทำไปเถอะมันมีข้อยกเว้น เพราะท่านเหนื่อยพวกพวกเรามามากแล้วจะเป็นข้าพระบาททุกชาติไป
ครับครับ
เพราะนั้นต้องยกเว้นนะนะ
ครับคุณลุงครับเราก็จะทิ้งประเด็นไว้สักนี้สัก
อ่ะเดี๋ยวพักสัก ช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาต่อกันว่า เราไม่สงสัยก็ได้ว่าใครอันนี้ทำแต่ว่าทำเพื่ออะไรในจังหวะนี้นะครับสามหมื่นล้านมาใช้ทำอะไร
ครับผม อ่าสักครู่ครับ
สักครู่ครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน
ฟ้าสูงมันกดขี่ ว่าดินนี้ไร้เดียงสา เป็นทาสต้องพึ่งพาหากขาดฟ้าจะขาดใจ จากนมมาให้เพียงดินหวังหลอกกินอีกนั้นอย่าไม้ช่องว่างระหว่างชั้นอันตรายจักทำลายให้ยับอยู่กับมือ